แฮ่ตาเอ สวัสดีครับเฮียนักกองกับพระโตวันนี้ คุณมาคุณบ้ามาอีกแล้ว Nine Entertain Birthday Festival 2014 ปีนี้อายุ 12 ขวบแล้วจ้า เช่นเคยครับวันนี้จะพาดูทั้งหมดเลยเบื้องหน้าเบื้องหลังของงานในวันนี้ ดูสิว่าจะคึกคักและสนุกขนาดไหน
โปรยรอยยิ้มให้กันทุกวันทุกวันสุขสันต์ไม่ว่าใคร
ไปเล ย
ความสดใสที่มีอยู่มากมาย ทุกคนที่ผ่านมาพบ
หนึ่งกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำทุกปีนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามครับนั่นก็คือการจำหน่ายเสื้อโปโลเพื่อนำรายได้นะครับไปร่วมทำบุญครับและในปีนี้ครับเป็นเสื้อโปโลพระสาธิสลักษณ์การ์ตูนในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่รายการ
อยากให้ลบเรื่องราวร้าวรานเราใจ ทิ้งไป ทิ้งให้ไกล ทิ้งมันไปให้ไกลได้ไหม
Nine Entertain จัดทำขึ้นครับเพื่อเฉลิมฉลองที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุ 60 พรรษาครับ คนสวยคนแรกที่มาขายเสื้อกับเราอยู่ตรงนี้แล้วครับพี่แพนเค้กสวัสดีครับ จริงๆต้องไปตจวต่างจังหวัดด้วย
ต้องไปตจวค่ะ ก็เลยขอมารัดคิวมาเป็นคิวแรก มาช่วยขายเสื้อตรงนี้ด้วยค่ะ
ขายดีมาก
ขายดีมากเพราะว่าตอนมานี่คิวยาวเหยียดเลย มีคนรอจะซื้อเสื้อเยอะมากค่ะน่าดีใจมากๆเลย
ที่เราละเมอ หาทางพบความสดใส
ตอนแรกก็ว่าจะซื้ออยู่นะแต่เห็นหน้าคนขายแล้วมันหล่อไปอ่ะสวัสดีครับผมแวมครับ
ตั้งทางนี้ก่อนเลยครับ
ครับผมคือเป็นหน้าพวกผมผมไม่อยากซื้อครับผม
เอาเหรอครับ
หล่อไปเดี๋ยวต้องถามถึงกลยุทธ์การขายของพวกเขามาขายเสื้อมีกลยุทธ์ยังไงบ้าง
นี่เลยครับ เอาแต่ละคนนี่มาล่อดูจากสีสันของพี่ปุ่นซะก่อน ดูจากชุดซะก่อนไม่ธรรมดาแล้ว
ตกลงขายเสื้อเราหรือขายเสื้อคุณเองครับ
ด้วยครับขายนี้ด้วยครับ
คนนี้เจ้าพ่อการขายแล้วล่ะ
ไม่คือต้องบอกว่าไม่ต้องมีอะไรมากเพราะว่าเสื้อของ Nine Entertain เนี่ยคนอยากได้เยอะอยู่แล้ว ยังไงก็ต่อแถวเข้ามาอยู่แล้ว เราก็มีหน้าที่แค่แบบอ๋อสวัสดีครับ เชิญเลยครับผมแค่นั้นเอง
พูดดีมาก
ฝั่งนู้นโม้อย่างเดียว ขายจริงอยู่ฝั่งนี้เห็นไหม
ดูฝีมือดู
ขายไม่ใช่แบบโม้อย่างเดียวนี่ต้องขายจริงอย่างนี้
พามาบุกหลังม่านของหลังเวทีกันหน่อยดีกว่าครับผม ดูสิว่ามีใครมาเตรียมพร้อมแล้วบ้าง พี่สายนี่จ๋าสวัสดีครับผม วันนี้ ไม่ได้มาคนเดียวมีหางเครื่องมาด้วย
ใช่แม่เราเป็นคนตลกตลอดเลยนะเราว่า
คือเป็นเครื่องรางเวลาขึ้นเวทีหรือยังไงฮะ
ไม่แล้วเราชอบอ่ะมันรู้สึกว่ามีอะไรแบบนิ่มๆเหมือนอยู่เมืองหนาว
โอ้ใช่
นี่อากาศเย็นมากเลยนะ
เย็นเนี่ยเขาไว้ซับเหงื่อเวลามันเย็นอย่างเงี้ย
โอ้ยคัน
มีหนึ่งคนที่มาทีหลังเขาแต่นำหน้ามาก่อนเลยสวัสดีครับกัปตัน
นะพี่
ไปไหนมา
ไปรอดอมา
ไปรอดอมาเหรอแล้วทำไมไม่ใส่ชุดรอดอมาเลย
เปลี่ยนในรถแบบกระจุยกระจายมากครับผม
แก้ผ้าในรถเลย
แก้มาก
พระนี่จะเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่ขึ้นเวที Nine Entertain
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากซ้อมเพลงมา
จริงเหรอโอ้วันนี้มีเพลง
2-3 วันใช่ครับ
เป็นโชว์ยังไงครับ
ก็จะเป็นเพลงประกอบซีรีส์ของ Love Sick ครับวันนี้มาร้องทั้งหมด3เพลงครับผม
เดอะสตาร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเริ่มที่คนนี้ก่อนเลยไม่เห็นหน้านานมาก
ครับ ครับ
คิดยังไงถึงมาขึ้นครับผม
ยิง
ไม่ให้ขึ้นอ่ะ <laughs> ยิงเลย
<laughs> ก็มาวันนี้นาย12 ปีนาย Happy Birthday ใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
นี่วันเกิดผมก็กันยาวันเกิดนายก็กันยาเหมือนกัน ปีนี้ผมมาครับ
คือถ้าเกิดจำได้ครับปีที่แล้วคู่หูของคุณ
ครับผมคุณอ้นกรกฎตุลแก้ว
เกิดอะไรขึ้น
ครับ
เขาโชว์ความหล่อลื่นบนเวที
ตอนนี้ไม่มา
จังหวะคิดถึงผมไหมแปลก
คิดถึงกันบ้างไหม
ทุกคนคิดถึงและจำได้ หล่อลื่นแต่วันนี้ครับวันนี้เขาไม่มาเพราะเขาเข็ดวันนี้ไม่หล่อจะลื่นแทนครับผม
Happy birthday, Happy birthday to you.
และตอนนี้นะครับเราได้ร่วมฉลอง 12 ปี Nine Entertain อย่างเป็นทางการแล้วนะครับกิจกรรมต่างๆสนุกมากๆแต่ยังไม่จบครับเพราะว่าวินาทีต่อจากนี้แหละครับความสนุกที่แท้จริงกับคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตจะเริ่มต้นขึ้นแต่จะมีใครมาบ้างจะมันแค่ไหนติดตามต่อวันพรุ่งนี้วันนี้มาต่อกับเฮฮาหน้ากองลาไปแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu.